เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่อ้อยมีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะ 27 28 29 นะ 3 วันนะทองของเมืองปันสุขนะทุกคนนะ ใครที่กำลังอยากจะเข้ามาเป็นพลเมืองปันสุขนะคะ เวลานี้ช่วงนี้ 3 วันนี้ดีที่สุดเลยนะ ใครสมัครมาเป็น dealer ในวันนี้คุณจะได้เล่นโปร 50,000 แตกแจกโบนัส 1,000 ต่อ 1 สาขาค่ะ ซึ่งโปร 50,000 แตกเป็นโปรที่ดีที่สุดของเมืองปันสุขเลยนะคะ และยังไม่พอนะ เมื่อมาเป็น dealer กันในวันนี้นะคะ คุณสามารถนะคะเล่นโปรนะซึ่งเป็นโปรเกี่ยวกับเหรียญคริปโต เป็นการต้อนรับนะปีของเหรียญดิจิตอลซึ่งกำลังมาแรงมากๆนะคะ วันนี้ใครแนะนำสาขาได้นะคะ สาขาที่สมัครใหม่นะคะ รับไปเลย 1 ล้านเหรียญดิจิตอลเหรียญสตาร์เวิร์ดนะคะ เรามีการแจกฟรีให้กับคนสมัครใหม่ด้วย และคนที่แนะนำสาขาได้ รับไปเลย 500,000 เหรียญค่ะนะคะ ยังไม่พอนะคะนักทั้งคนแนะนำนะ แล้วก็คนที่สมัครใหม่นะ เตรียมเปิดกระเป๋าได้เลยนะ รับเหรียญทันใจ ไม่ต้องรอคิวเลยนะคะ27 28 29 นี้เปิดกระเป๋าวันที่ 30 นะคะ เปิดกระเป๋าวันที่ 30 รอรับเหรียญปีใหม่นี้ เพราะฉะนั้น 3 วันนี้นาทีทองของทุกๆคนเลยนะ ใครสนใจสามารถลงชื่อไว้ที่ใต้คลิปนี้ หรือนะคะ ทักคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยจ้า อย่าลืมนะคะ 3 วันเท่านั้นนะคะ หมดวันที่ 29 หมดโปรแล้ว ยังไงรีบทักมาหาครูพี่อ้อยด่วนจ้า